สบายดีสบายดีสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ มาค่ำหลายเนาะจ้าก็เลย มาถ่ายคลิป เลิกแน่จ้ะ นี่คุณเสื่องเพิ่นตำอิหยังไว้คุณเสื่องจะเฮ็ดหยังแหน่
ต้มน้ำ
บ่ในครกจ้ะนี่แหม
เราสิตำมะฮุ่งเอ้า
อ๋อ มีแจ่วปลากระป๋องพร้อมพี่น้องแจ่วปลากระป๋อง อิหยังแหน่ ป้าคุณเสื่องได้ปูมาสู่กินเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ นี่ อีปูกล้ามใหญ่แท้คุณเสื่อง ป้าพี่น้องคุณเสื่องได้กระปูมาให้กิน ปูนาบ่นี่คุณเสื่องปูอีหยังเนี่ย
ปูน้อยปูไห้ปูน้องนี่แหละมันใหญ่
ป้าคือโตดำแท้
ปูน้องนี่แหละ
อันนี้
ปูในน้อง
อันนี้หมูปิ้งบ่เนี่ย
หมูปิ้ง อุ่นหมูปิ้ง
อืม อีหยังนะปูสองโตเนี่ย
แม่น
อืม
มาจับได้สองตัวเนี่ย
พี่น้องเพิ่นสิอ่านให้กินกับส้มตำจีปูกับ ปิ้งอันหมู เพิ่นตำแล้วล่ะจ้ะเครื่อง ยังแต่เอาบักหุ่งใส่ แล้วก็มีหยังอีกมีต้มต้มน่องไก่จ้ะพี่น้อง อืมเป็นตาแซ่บจ้ะ บ่ได้ใส่หอมผักชีแล้วมันบ่ได้เอามาเนาะ
บ่บ่ได้
บ่ได้ซื้อมาบ่
บ่
กินน้ำทานน้ำขนาดเลยครัวบ้านๆธรรมศาสตร์
แล้วแล้ว
ครัวธรรมศาสตร์ครัวบ้านๆของคุณเสื่องจ้ะพี่น้องคุณเสื่องสบายดีเพิ่นได้ติ
สวัสดีสบายดีจ้า คุณเสืองสิตำมะฮุงเด้อค่ะ ตำมะละกอค่ะ
พามาเบิ่งจ้ะพี่น้อง
เอาบักเล่นใหญ่หรือบักเล่นน้อย
ใส่ไปโลดจ้าเอาที่สบายใจเลย
มะกอกใส่บ่ หึ
แล้วแต่ค่ะ
ชมมาจักใส่
ก็คือว่าเจ้าบ่ได้เอาบักหุ่งมาติ
มา
พี่น้องเอ้ยได้หยังกินน้อยามแลง ทางนี้ กำลังสิตำบักหุ่ง เว้าวนไปเวียนมาอยู่หม้องเก่านี่ล่ะจ้า
ที่เพื่อนครัวนี่แหละ
พอได้เวลาแปดนาทีแล้วก็ลงคลิปจ้ะพี่น้อง แม่นบ่คุณเสื่อง
เก่าเก่าไปเวียนมาอยู่เพื่อนครัวนี่เด้อจ้า
เรือนครัวเดิมๆนี่ล่ะจ้าครัวบ้านๆครัวบ้านนอกบ้านนอกนี่ล่ะจ้านะ ครัวของคุณเสื่องจ้ะพี่น้อง
มะกอก
อย่าว่ากันเด้อมือใหม่
ใช่
มือลงแน่มือบ่ลงแน่ แล้วแต่ขยันว่าติคุณเสื่อง ส้มตำสูตรคุณเสื่อง จะอร่อยขนาดไหน ต้องดูกันค่ะ ต้องดูกันว่าซั่นต้องมาดูนะคะ <laughs> บ่
ต้องอร่อยหันต้องแซ่บเบ้อต้องชิม
บ่ผิดเว้าถูกเว้าไทยบ่แข็งค่ะ
อืมแกงคอค่ะ
ป๊าจะคือใส่บักเขือหลายแท้
ใส่ กินกับส้มตำ
จืดเด้อจ้ะ
บ่จืดจ้ะใส่น้ำปลาเยอะๆแต่ว่าบักเด่นพอแล้วอย่ามันสม
โอ้ยอิหยังเนาะถ่ายคลิปก็มีเสียงตืดๆเติดๆแก่บ่ใส่บักเขือหั้นแก่
อันผู้ ผู้บ่าวโทรมาหา
ตำตำบ่มีผู้บ่าวผู้แพ้วดอกเว้าไปเลยคนเสือง
เอา
ข้อยสะออนบ่สะออนหยังนี่คนเสืองข้อยสะออนปูนั่นนะ
ผู้บ่าวโทร โอ้ย
สงสัยพ่อแม่ปูจะแม่นใหญ่
อืม อีพ่ออีแม่ปูได้พันหมื่นปู
ป๊าดพู้นปูคักปูแน่
ได้พันหมื่นปู
ปูว่าซั่น <laughs> โอ้ตัวอันนั้นตัวแม่เบิดสองบ่นี่โอ้ตัวนี้ตัวผู้เด้อพี่น้อง
ตัวผู้กับตัวแม่ผัวกับเมีย
อันนี้ตัวผู้ พู้นตัวพ่อ <laughs>
ตัวพ่อตัวพ่อกับตัวแม
อันนี้ อันนี้ตัวแม่เป็นอันนี้นี่เขาเอิ้นผู้ใดยังน้อยเหี่ยวใส่ที่นอนนี่จี้นี่กิน
่ เศร้าเนาะ
แม่น
เศร้าเหี่ยว
เซาเหี่ยวหรือจั่งใดบุนี่แต่ยังน้อยเขายังได้กินเดะ
แต่ข้อยบ่เอาตอนยันมันสมแห้ง
เอามะเขือเล่นใส่ด้วยเด้อ
ใส่เด้ๆคือเด่นหน่อยมากอกอีกสองหน่วยพุ่น
ซิมปิ้งหมูอีกก่อนก่อนสิได้กินกับส้มตำนี่ย้านได้เบิดก่อนอยู่ดอก
อันนี้ก็คือบะฮุง
บักหุ่งก็คือหมากละกอ
อืมที่ซับแล้ว
มะละกอนะคะ ใส่ลงไปค่ะ
เรียบร้อยน้ำปลา
ใส่น้ำปลา
อืมลืมใส่น้ำปลาโอ้สอนไปทางไหนเนาะบาด
โอ้ยสอนจะใส่กันตักข้าวบูดแล้วฮะไผพาจะเอาอันนี้มาตำ
หนึ่ง สองสามสี่
พอแล้วมันสิเค็ม
ห้า
น้ำตาลใส่เบิดแล้วบ่
ใส่ครบหมดแล้ว
เค็มเอาออกบ่ได้คันอันจืดเติมได้
เค็มก็ว่าเติมน้ำนี้ให้มันมีน้ำ
โอ้ยคันซั้นก็ซดเอาซะ
เอาชิมดู
บ่ตำบักหุ่งยังบ่อันนี้เข้าเนื้อเข้าหนังอยู่
บ่กล้าตำแห้งเนาะข้อยก็ย้านน้ำมันจั่วเบิ่งเป็นตาเผ็ดหรือสิบ่เผ็ดพริกห้าหน่วยใส่นี่
ซิมติบัดนี้ โอ้ฟงเข้าตาข้อย
อืม
ข้อยยังพริกฟงเข้าตาอยู่ว่านนี่
ดองของบ่เจ้า
ป้ามีแต่ยุงหลายอีหลี
ก็ตักบ่ถนัดแต่ข้อยตำก็บ่เคยชิม อืมจนมันแซ่บ พอละ
พอแล้วก็ตักใส่จาน
เผ็ดอยู่ เผ็ดอยู่เด้อค่ะ กินจางไว้ก่อนจักหน่อยเข้มได้กินบ่ได้ค่ะ ไตวายค่ะ
บ่มีผักกินกับเนาะ
จะได้จาน
ข้อยกินถั่วพูหั้นเวียนเวียนหัว ซิมถั่วพูสองอันน่ะ สองอัน สองอันว่าซั่นสองสองสองหมากเขาเอิ้นเนาะ อืมพี่น้อง เห็นแต่พริก เป็นตาสิอันนี้ แหนมเบิ่งสีสันคือสิบ่อร่อย
แซ่บเด้อค่ะ
เป็นตาบ่แซ่บปะติ
แซ่บค่ะ
ใส่ลงไปค่ะ
เกือบไก่หมอค่ะ
คุณเสืองจัดให้จ้ะพี่น้อง
เกือบไก่หมูเด้อค่ะ
ไก่หมอยังไก่จานเว้าหยังก็บ่ถูกเนาะเจ้าก็ได้
เออ เกือบไก่จาน
คลิปนี้บ่ค่อยเว้าปานใดเจ็บคอ <laughs> โอ้ยกล้องก็สั่นหัวก็ได้
โอ้
โพดโพเอ้ย
โคกกะนักนักย่อจนปวดเบิดแขนอื้อพอแล้ว
พี่น้องพ้อกันคลิปถัดไปเด้อจ้าส้มตำแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมด้วย
นัก
อีปูจี ส้มตำ เนี่ย
ปูข่อยจี้ข่อยปีนทางนี้ลงเจ้าก็เอา
แล้วก็ ตักต้มน่องไก่แน่
เอาขึ้นมาทางนี้เนาะ
พ้อกันคลิปถัดไปเด้อจ้า
นี่ทางนี้มันจึง
ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาเบิ่ง
มันจึงน่าแซ่บเลี่ยนกัน